สวัสดีค่ะ พี่หนันจากฮอลแลนด์ค่ะ มาอีกแล้ว วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องการขอรับคำปรึกษานะคะ ในกรณีที่เรา เราเข้าเว็บ dating เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็อาจจะมี ปัญหาหลายอย่างที่เราได้ไปประสบพบเห็นมานะคะ ตอนนี้พอเราไปประสบพบเห็นมาเนี่ย เราพูดคุยกับคน ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ให้รู้ว่าเขาเนี่ยมี มี องค์ความรู้นะคะ วัฒนธรรมประเพณี แล้วก็ภาษาที่แตกต่างกัน เวลาเราอยากพูดคุยเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เข้าใจกันละเอียดมากนักนะคะ หรือว่าพูดคุยกันนะคะ แต่ว่า พอเข้าใจโดยใช้ Google Google Translation นะคะ ในการที่แปลความหมาย การเข้า ความเข้าใจก็อาจจะผิดพลาดบ้างนะคะ อะไรประมาณนี้ก็ทำให้เราเนี่ยไม่สบายใจในการพูดคุย ตอนนี้พอไม่สบายใจเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดคุยกับใครแล้วนะคะ เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่ทำงานนะคะ เราก็พูด โอ้ยวันนี้นะ ฉันน่ะแชทกับฝรั่งนะคะ ท่านคุณขา แล้วฝรั่งนะพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่า เราไม่เข้าใจเพราะว่า ขนบธรรมเนียมประเพณี และพื้นที่มันแตกต่างกันนะคะ พื้นที่มันแตกต่างกัน บ้านเราอากาศร้อน บ้านเขาอากาศหนาว นะคะ ตอนนี้เวลาอากาศร้อนเราก็ใส่เสื้อผ้าสีสวยนะคะ เสื้อผ้า บางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่บ้านเขา บ้านเขา อากาศหนาว บ้านปิดประตูไว้ตลอด ตลอดนะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกต้องใส่เสื้อกันหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ ออกไป เพราะฉะนั้นแนวคิดที่นี่ แล้วก็องค์องค์ความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ มันก็ย่อมมีความแตกต่างกัน เรากินข้าวเหนียว โอ้ยชอบ ข้าวเหนียวหวานอร่อยนะคะ เป็นหลัก แต่ของเขากินขนมปังเป็นหลักนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยอาจจะเป็นแค่ แค่ของหวานของเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแนวคิดแตกต่างกัน นะคะ เราก็เลยมีปัญหา ตอนนี้โอ้พอมีปัญหาเรื่องนี้ ทำไมนะผู้ชายคนนี้มันถึงอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ไปบ่นกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ หรือบ่นกับเพื่อนสนิท นะคะ ไปบ่น ไปบ่นไม่ได้คิดว่าจะไปเป็นที่ปรึกษาอะไรมากมายหรอก แค่บ่นออกไปเฉยๆนี่แหละมันอัดอั้นตันดวงจิตนะคะ ก็เลยไปบ่น พอไปบ่นเรียบร้อย เออเหรอ แล้วมันเป็นยังไง แล้วแล้ว เออ มันเป็นยังไงล่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ ถามกัน ถามกันแล้วก็พูด เราก็พูดไป ตอนนี้วันนี้มันก็ถูกกันดีหรอกนะคะ แต่วันไหนที่ไม่ถูกกัน ก็เอาพูด โอ้ยวันนั้นน่ะนะ มันมาปรึกษาฉัน มันพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ได้คุยคนเดียวนะ มันคุยกันสี่ห้าคนนะ มันมั่ว วันนั้นมันหยุด มันก็ไปหาผู้ชายคนนั้นคนนี้ที่นั่นที่นี่นะคะ ไม่อยู่ที่นี่นะ ผู้หญิงคนนี้มั่วมากเลยนะ อะไรประมาณนี้นะ ชี้มาที่เรา เพราะฉะนั้นนะคะ การขอรับคำปรึกษา ควรจะขอรับคำปรึกษากับคนห่างไกลตัวนะคะ ที่เรามั่นใจว่าเขาจะให้คำแนะนำเราได้นะคะ นี่แหละแอดมินนันถึงได้ทำกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่า ถ้าใครมีปัญหาเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาตัวเองได้อะไรประมาณนี้ก็ให้มาพูดคุยหรือเขียนจดหมายทิ้งไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่แอดมินนันออนไลน์นะคะ ก็จะเข้ามาเขียนข้อความส่งไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้นิดๆหน่อยๆแค่คำสองคำก็จะทำให้คุณนี่สบายใจมากขึ้น นะคะ คือตัวจุดนี้ก็คือ ดื่มน้ำ น้ำหวาน ใครจะเสิร์ฟว่าน้ำหวานนะเอาจากประเทศไทย พูดมากคอแห้งนะคะ เติมน้ำหวานหน่อย เพราะว่าชอบหวานหวาน อ่า ตอนนี้เนี่ย พอเราให้คำปรึกษานะคะ ให้คำปรึกษา ได้รับคำปรึกษา พอถูกกันมันก็ดี พูดคุยกันดี ไม่ถูกกันเนี่ย มันก็นินทากัน พอนินทาเรียบร้อยนะคะ เอ่อ บางทีนะมันไม่สะใจ เติมว่าร้ายเข้าไปด้วย นี่คือจะทำให้เราเสียหายในอนาคตนะคะ ดังนั้นการที่เราพูดคุยขอคำแนะนำจากคนอื่นที่ห่างไกลตัวเนี่ย มันจะทำให้เรานี่มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ที่ ที่จะไม่มีคำพูดคำจาคำนินทาอะไรเนี่ย เข้ามาทำร้ายจิตใจของเรา แล้วก็มาบั่นทอน ทางเดินในชีวิตของเรา นี่คือตัวสำคัญด้วยนะคะ นี่คืออยากเล่าให้ฟังนะคะ เพราะมีหลายๆคนเลยนะคะ ที่ ที่มาขอคำแนะนำ บางทีก็เออดุด่าว่าเพื่อนบ้าง เพราะว่าเพื่อน เออมาว่าให้โกรธเพื่อนมาหรืออะไรประมาณนี้ อันนี้ก็บอกว่าเอออย่าไปโกรธเขาเลย อย่าไปโกรธเขา เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ไม่ไปเล่าให้เขาฟัง บางคนก็ไว้วางใจได้ เพื่อนสนิทเนี่ยไว้วางใจได้ บางคนเนี่ย ไว้วางใจไม่ได้นะคะ ไว้วางใจไม่ได้ ตัวนี้คือสำคัญเหมือนกัน เจอมาเยอะแล้วนะคะ เจอมาเยอะแล้ว แต่ถ้าคุณคิดว่าคนนี้ที่คุณพูดคุยเนี่ยไว้วางใจได้ เป็นเพื่อน เป็นสนิท เป็นญาติมิตรอะไรก็เป็นเรื่องดี ถ้าเขาช่วยคุณได้นะคะ แต่ให้ระมัดระวังบ้างนะคะ เป็นเรื่องสำคัญ เอ่อ ถ้าเราเนี่ย ถ้าเราได้รับคำปรึกษากับคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีแล้วเนี่ย และก็ทำให้เราสบายใจ ทำให้เรา หาช่องทางได้ ใครก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่ดี แอดมินก็ขอให้คุณประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่อง การ chatting การเลือกสรร ผู้ชายมาเป็น หนุ่มคู่กายคู่ใจนะคะ และขอให้คุณโชคดีมีชัย สำเร็จสำเร็จโดยไว ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ